ในปัจจุบันนี้คือสิปฏิเสธบ่ได้เลยเนาะว่าบ่มีผู้ใดที่จะบ่รู้จักไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า เนาะมื้อนี้ก็เลยอยากมาแชร์การอยู่จั่งใดเพื่อป้องกันไวรัสโคโรนาเวลาอยู่ในสำนักงานเนาะการใส่หน้ากากอนามัยเนาะเพื่อป้องกันบ่ให้ละอองฝอยที่มันเป็นมาจากการไอการจามจะปลิวออกมาจากผู้ป่วยมาสู่เฮาเนาะถ้าจำเป็นต้องไปพบปะหรือไปในที่ชุมชนเนาะเฮาใส่ตัวนี้มันก็สิเป็นการดีกว่าเนาะเพราะว่ามันมีตัวเคลือบฆ่าเชื้อเนาะเจ้าอาจจะไปพ้อคนที่ไอแล้วก็จามแล้วเจ้าก็ย่างผ่านไปเชื้อโรคมันที่ว่ามันติดอยู่อยู่บริเวณหน้ากากด้านนอกนี่ฉะนั้นเวลาที่พวกเจ้ามาจับตัวนี้นี่นะทางนอกนี่นะคือเอาไปสีตาหรือว่าไปแคะขี้มูกขี้ดังเช็ดซบเช็ดปากเนาะก็อย่าเอาไปสัมผัสพวกนี้เนาะซึ่งการถอดก็คือหลีกเลี่ยงบ่ให้มือมาจับอยู่ทางด้านนอกของหน้ากากเนาะแม่นเราจะใช้วิธีถอดแบบนี้ ถอดออกจากหูด้านข้าง แล้วก็เอาไปหิ้มลงถังขี้เหงื่อเนาะซึ่งมาตรการของบริษัทก็มีอยู่แล้วเนาะก็คือเพิ่นจะมีแจกหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือสำหรับพนักงานและก็สำหรับลูกค้าแล้วเนาะเฮายังมีการกวดวัดอุณหภูมิและก็จดบันทึกอุณหภูมิในแต่ละมื้อเนาะอ่าวิธีการป้องกันของตัวเขาเองเนาะเวลาอ่าใช้ชีวิตอยู่ห้องการเนาะสิ่งแรกที่ว่าออกจากบ้านขึ้นรถมาและการมาฮอดบริษัทนั่นก็คือการสแกนนิ้วก็คือการเอานิ้วโป้ของเราไปสัมผัสกับเครื่องสแกน ซึ่งสแกนนิ้วนี่ถือว่าเป็นศูนย์รวมเชื้อโรคเพราะว่าทุกคนจะเข้าจะออกเวียกก็คือมาสแกนนิ้วหลังจากสแกนนิ้วเสร็จปุ๊บก็คือเอานิ้วโป้มือมาล้างแล้วก็ล้างมือใส่กับเจลอ่าสิ่งที่สัมผัสอันที่สองก็คือประตูเข้าออฟฟิศเนาะนั่นก็คือเขาเอิ้นว่าเฮาจับประตูซึ่งเฮาก็มีวิธีหลีกเลี่ยงบ่ไปจับเพราะว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สามารถอยู่ในลูกบิดประตูหรือฮาวเหล็กสแตนเลสเนาะโดยเฮาก็จะมีอยู่สามวิธีเนาะนั่นก็คือเฮาจะเปลี่ยนมาใส่ข้อศอกเฮาจะใส่หัวไหล่และก็ใส่ก้นเพื่อเป็นการเปิดประตู อันที่สามที่ได้เจอในเวลาเข้าบริษัทมานั่นก็คืออ่าฮาวคันไดเพราะว่าเฮ็ดเวียกอยู่ชั้นสองมันก็ต้องมีการขึ้นบันไดฉะนั้นจะมีวิธีการหลีกเลี่ยงกันจับฮาวบันไดเพราะว่าพยาธิมันอยู่ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเฮาจะบ่ฮู้เลยเวลาคนที่ว่าย่างขึ้นบันไดหรือว่าย่างลงบันไดเขาเจ้าสิไอสิจามหรือเช็ดขี้มูกแล้วสิไปจับฮาวบันไดบ่อันนี้เฮาก็ต้องป้องกันไว้ก่อนฉะนั้นหลีกเลี่ยงโดยการบ่สัมผัสเนาะสี่ที่ต้องสัมผัสนั่นก็คือโต๊ะเฮ็ดเวียกหรือว่าคอมพิวเตอร์เปิดสวิตช์หม้อเจ็บไฟอะนะแล้วเฮาก็จะไปเปิดปุ่มสวิตช์อยู่ที่ ซี พี ยู เพื่อเปิดคอม และเราก็จะได้ไปสัมผัสกับเมาส์และก็คีย์บอร์ดของคอมพิวเตอร์เนาะนั่นคือสิ่งที่เราต้องสัมผัส เมื่อเราได้สัมผัสเราก็จะมีการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเก่าเนาะอันที่ห้าสิ่งที่หลีกเลี่ยงบ่ได้นั่นก็คือการเข้าห้องน้ำร่วมกัน เวลาเฮาสิเข้าห้องน้ำเฮาต้องไขประตูเข้าไป และในห้องน้ำมันจะมีหลายห้อง เข้าไปปุ๊บเฮาก็ต้องใส่ล็อกก่อน และสิ่งที่เฮาสัมผัสก็คือหัวซักโครกเนาะและเฮาก็ต้องไปสัมผัสกับอันซีดก้นหั้นนะและก็อันบ่อนกดซักโครกเนาะ ฉะนั้นทุกครั้งที่เราสัมผัสพวกนี้นะเราต้องไปล้างมือด้วยสบู่เพื่อฆ่าเชื้อซึ่งการล้างสบู่เราก็ต้องไปเปิดก๊อกน้ำแม่นบ่เฮาเฮาล้างมือเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องไปปิดอ่าอันปุ่มปุ่มก๊อกน้ำเฮาหลีกเลี่ยงด้วยการใช้มือ เฮาสิใช้แขนแทน เนาะ และเมื่อเวลาเฮาสิออกห้องน้ำเฮาก็ต้องไปสัมผัสกับลูกบิด ซึ่งการล้างมือของเฮามันก็เป็นการที่ว่าเสียไปละละเพราะว่าเฮาต้องไปสัมผัสลูกบิดอีกแล้ว ฉะนั้น อยู่ห้องการก็เลยมีวิธีก็คือ เปิดประตูห้องน้ำปาไว้ แต่เปิดประตู แต่บ่แม่นประตูที่ว่าเข้าไปนั่งห้องน้ำ <laughs> บ่แม่นว่าไปเข้าห้องน้ำอยู่ก็เปิดประตูไว้นะมันบ่แม่นนะอันนี้เปิดประตูก่อนสิเข้าห้องน้ำอะนะเปิดไว้เลย เวลาเราออกจากห้องน้ำมาปุ๊บเราล้างมือแล้วเราก็สามารถย่างผ่านได้เลยเนาะอันที่หกก็คือที่เราจะต้องป้องกันก็คือ เว้นระยะห่างในสังคม นั่นก็คือการบ่อยู่ใกล้ชิดกัน ก็คือถ้าเป็นไปได้ค่ะมันบ่บ่ได้แออัดอีหยังหลายก็อยู่ห่างกันไปเลยสองเมตร แต่หาว่าพื้นที่มันบ่ได้เอื้ออำนวยกะอย่างน้อยก็ประมาณ อ่าหนึ่งเมตรก็ได้เนาะถ้าอ่าถ้าเทียบเป็นเป็นก้าวก็สิเอิ้นว่า บ่ต่ำกว่าสามหาหกก้าวเนาะ ก้าวบาดย่างเฮานี่แหละเนาะขอเว้าเรื่องการกินข้าวเนาะการกินข้าวนั่นก็คือเราต้องนั่งห่างกัน เวลากินข้าวหลีกเลี่ยงบ่ให้ล้มกัน เพราะว่าการล้มกันเวลากินข้าวน้ำลายมันสิฟงมาใส่อีกฝ่ายที่ว่านั่งอยู่ฟากหนึ่งเนาะ บ่ซั้นมันอาจจะบ่ได้ฟุ้งเข้ามาใส่ตาใส่ปากใส่ดัง แต่มันอาจจะฟุ้งมาใส่แนวกิน หรือว่าถ้วยแนวกินของเราเนาะฉะนั้นหลีกเลี่ยงเวลากินข้าวเนาะห้ามล้มกันเราต้องกินอาหารที่ ร้อนและปรุงสุกดีเนาะและที่สำคัญเราต้องกินอาหารเป็นอาหารจานเดียวบ่กินร่วมกัน บ่ต้องหลายถ้วยบ่ต้องฮักกันช่วงนี้นะห่างกันสักพักเนาะบ่ต้องฮักกันหลายก็ได้เนาะช่วงนี้เนาะก็คือเว้าง่ายๆก็คือต่างคนต่างกินถ้วยไผถ้วยมันหั้นแหละเนาะแล้วก็หลีกเลี่ยงบ่ให้ใช้อ่าถ้วยบ่วงจานจอกอันเดียวกันบ่ให้ใช้เลยของไผของมันนั่นเป็นแยกไปเลย แล้วเว้ามาทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ ทุกครั้งที่มีการสัมผัสกับวัตถุสิ่งของต้องล้างมือใส่สบู่ ให้ล้างมือตามวิธีที่ถูกต้อง การล้างมือที่มีประสิทธิภาพนั่นก็คือล้างประมาณยี่สิบวินาที อันที่สองก็คือล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อฆ่าเชื้อ เนาะ และทั้งหมดนั้นก็เป็นการเว้าเรื่องว่า stay at office มันเป็นแบบใดและต้องใช้ชีวิตอยู่แบบใดเพื่อให้อยู่รอดจากพยาธิโควิด สิบเก้า เนาะหลังจากเลิกเวียกเขาก็ต้องมีการใช้ชีวิตแบบ stay at home เนาะนั่นก็คือการกลับเมือบ้านเนาะหลายคนอาจจะมีการเดินทางไปตลาดเพื่อไปซื้อเครื่องของก่อนเข้าเฮือน ซื้อข้าวซื้อกับข้าวนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเนาะแต่สิ่งสำคัญก็คือ อย่าลืมพกหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือสำหรับคนที่ขับขี่รถใหญ่อาจจะพกพาได้ง่ายเพราะเนาะเพราะว่าสามารถวางได้แต่สำหรับคนที่ขี่รถจักรเนาะขอแนะนำเลยว่าให้ใช้เจลล้างมือขนาดน้อย แต่ข่อยมีทริคการซื้อเจลล้างมือที่มันแสนจะหายากและก็แพงที่สุดในยุคนี้เนาะนั่นก็คือซอกหาขวดน้อยๆ อันใดอันหนึ่งก็ได้ แล้วก็ไปปั๊มปั๊มปั๊มเอาอยู่ห้องการเนาะบ่ต้องเอาหลายก็ได้เอามือละหน่อยเนาะแล้วก็ติดใส่ถุงไปเนาะแล้วเราก็สิได้ใช้เนาะเวลาเราไปตลาดหรือเราขับขี่รถจักรไปสัมผัสกับแม่ค้าชาวขายเราก็เอามาล้างมือของเราแล้วก็จึงขับรถกลับบ้านเนาะฮักคนในครอบครัวก็รู้จักกันป้องกันโควิด โดยที่ว่าเราอาจจะบ่ได้เป็นผู้ติดเชื้อโควิด แต่เราอาจจะเป็นพาหะหรือว่าเป็นโตที่ว่าเอาเชื้อโรคเข้าไปในเฮือน นั่นก็คือเราอาจจะไปบ่อนไหนบ่อนหนึ่งที่มีคนไอคนจามใส่โตใส่หยังเฮาเนาะก็คือขอบอกไว้ก่อนว่าคนที่มีลูกน้อยเนาะเวลาฮอดบ้านปึ๊บบ่ต้องย่างเข้าประตูหน้าบ้าน ให้ย่างเข้าประตูหลังบ้าน และก็ไขประตูเข้าไปเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งของถือนี่แหละ แยกกระตาไว้เลยเนาะตัวใดที่ว่าเราออกไปข้างนอกที่มันมีความเสี่ยงหั้นนะให้แยกกระตาเลยบ่ซั้นก็เอาเครื่องไปแช่ก็ได้เนาะแล้วก็ไปให้ไปอาบน้ำสระผมชำระร่างกายให้มันเรียบร้อยเบิดแล้วจึงออกไปอุ้มไปกอดลูกเนาะเพื่อป้องกันบ่ให้เชื้อโรคที่มันอาจจะติดมาน้ำตนตัวหรือเสื้อผ้าของเราไปถือกับลูกเนาะอีกอย่างหนึ่งเนาะเวลาอยู่เฮือนนั่นก็คือการแยกผ้าเช็ดโตของพ่อแม่ลูกออกเนาะบ่ให้ใช้ร่วมกันเนาะพ่อแม่อาจจะไปเฮ็ดเวียกกลับเข้ามาอาจจะบ่ฮู้ว่าตัวเองมีเชื้อพยาธิหรือเป็นอ่าเขาเอิ้นว่ามีการติดเชื้อมาเนาะถ้าว่าใช้ผ้าเช็ดตัวของตนเองไปเช็ดให้ลูก ลูกก็อาจจะติดไปนำเพราะว่าในผ้าเช็ดตัวอาจจะมีน้ำเหือน้ำมูกน้ำลายเนาะฉะนั้นแยกผ้าเช็ดตัวบ่เอาของตนเองไปเช็ดให้ลูกเนาะฮักลูกต้องเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดให้เป็นประจำจนกว่าชาวโลกของเฮานี่สิสามารถควบคุมการติดต่อพยาธิโควิด สิบเก้า หรืออาจจะมียาต้านเชื้อนู่นนี่นั่นก็จึงว่ากัน ฉะนั้นเราต้องใช้ชีวิตด้วยความบ่ประมาทเนาะ เพราะว่าเราต้องคิดเสมอว่าถ้าเราติดเชื้อไปไผสิเลี้ยงลูกเนาะ ແລະລູກຊິຢູ່ຈັ່ງໃດ ແລະສະພາບຈິດໃຈຂອງຜູ້ເປັນແມ່ເປັນລູກ ແລະຄົນໃນຄອບຄົວຊິເປັນຈັ່ງໃດ ບາງຄົນພໍ່ແມ່ອາດຈະບໍ່ໄດ້ແຂງແຮງ ມີພະຍາດສ່ວນໂຕ ສະນັ້ນຢ່າເອົາເຊື້ອພະຍາດໄປໃຫ້ເພິ່ນ ກໍຄືຫຼີກລ່ຽງແລະເຮັດທຸກວິຖີທາງເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເຊື້ອພະຍາດທີ່ອາດຈະຕິດໄປນຳເສື້ອຜ້ານຳຕົນໂຕຂອງເຮົາໄປແຜ່ໃສ່ຄົນໃນຄອບຄົວເນາະ ໂອເຄບໍ່
Okay.
ວ່າข่าวได้ให้ข้อมูลไปเบื้องต้น และเดี๋ยวนี้สิพามาสัมภาษณ์พนักงานเนาะว่าเขาเจ้ามีวิธีป้องกันโควิด สิบเก้า แนวใดในการใช้ชีวิตประจำวันของเขาเจ้าเนาะ
เอ่อ วิธีป้องกันของข้อยเนาะก็คือต้องหมั่นทำความสะอาด เออ อ่า ก็คือไปสะอาด อยู่สะอาด กินสะอาด หมั่นล้างมือใส่สบู่หรือว่าแฟ้บ การล้างมือก็ต้องมีจังหวะของการล้างเนาะ เออ บ่แม่นว่าล้างมะลุ่มมะล่วย ล้างโดนๆแหน่จักหน่อย ถูไปถูมาทั้งหน้าทั้งหลัง ทุกซอกทุกหลืบทุกนั่นแล้วก็เล็บมือแด่ เออ ก็ต้องเบิ่งตัวนี้นะ
หมั่นล้างมือใส่สบู่หรือเจลนี้ ใช้ตลอดเวลาที่เราสัมผัสกับวัตถุสิ่งของอื่นๆ งดในการซุมแซว ทางที่ดีอยู่บ้านหรือซื้อมากินอยู่บ้านคนเดียว แล้ววิดีโอคอลหาหมู่ก็ได้
ສຳລັບຂ້າພະເຈົ້າແລ້ວແມ່ນວິທີການປ້ອງກັນໂຄວິດ ສິບເກົ້າ ນີ້ ກໍຄືໝັ່ນທຳຄວາມສະອາດ ອ່າ ຕົນໂຕ ໂດຍສະເພາະແມ່ນລ້າງມື ໃຊ້ສະບູ ໃຊ້ເຈວ ແລ້ວກໍປະຕິບັດຕາມກະຊວງສາທາລະນະສຸກທີ່ເພິ່ນວາງອອກຕາມກົດໝາຍວ່າດ້ວຍການປ້ອງກັນໂຄວິດ ສິບເກົ້າ ນີ້ ນອກຈາກການຮັກສາຕົນຕົວອະນາໄມແລ້ວ ຍັງຫຼີກລ່ຽງໄປສະຖານທີ່ທີ່ມີຊຸມຊົນຫຼາຍ ເຊັ່ນຍົກຕົວຢ່າງ ອ່າ ຊຸມຊົນ ຮ້ານອາຫານ ຫຼືວ່າບ່ອນໃດທີ່ມີຄວາມສ່ຽງ ເຮົາກໍປ້ອງກັນຕົວເອງບໍ່ໃຫ້ອອກໄປ ແລ້ວກໍການປ້ອງກັນອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄື ພະຍາຍາມຢູ່ເຮືອນຢູ່ບ້ານພັກຜ່ອນ ບໍ່ອອກໄປໃສ ບໍ່ສັງສັນກັບໝູ່ກັບຄູ່ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ມັນເກີດການແຜ່ລະບາດຂ້ອນຂ້າງຮຸນແຮງຢູ່ຢູ່ບ້ານເຮົາໃນປັດຈຸບັນນີ້
ຖ້າລູກຄ້າເຂົ້າມາ ເຮົາຕ້ອນຮັບລູກຄ້າຄືແບບເຮົາຈະຢູ່ໄລຍະຫ່າງໜ້າເຄົາເຕີ ມັນຈະມີທີ່ຂັ້ນລະຫວ່າງເຮົາກັບລູກຄ້າ ແມ່ນເຮົາຈະເວັ້ນໄລຍະຫ່າງກັບລູກຄ້າປະມານ ໜຶ່ງເຖິງສອງ ແມັດ ແລ້ວເຮົາກໍແຈ້ງໃຫ້ລູກຄ້າວ່າ ອັນລູກຄ້າຕ້ອງການຫຍັງ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາ ອັນລູກຄ້າໃຊ້ບໍລິການນຳເຮົາແລ້ວ ແລ້ວທີ່ວ່າກັບອອກໄປແລ້ວ ຄືເຮົາຈະມີສະເປ ມັນຈະເປັນເປັນສະເປເຫຼົ້າເກົ້າສິບເພື່ອສີດຂ້າເຊື້ອ
ล้างมือบ่อยๆครับ ล้างด้วยสบู่นะครับ ถ้าเกิดว่าบ่มีสบู่เนาะถ้าจำเป็นต้องล้างมือหรือต้องออกไปข้างนอกให้พกเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ที่สามารถทำความสะอาดได้เขาสิห่างไกลกันประมาณสองเมตร คือจั่งคนข้างหลังนั่งอยู่น่ะเจ้า
ເຊິ່ງກໍຂໍຝາກໄວ້ເນາະວ່າໃຫ້ປ້ອງກັນລ້າງມືໃຫ້ເປັນປະຈຳທຸກຄັ້ງທີ່ມີການສຳຜັດ ປ່ຽນເຄື່ອງອາບນ້ຳທຸກຄັ້ງທີ່ໄປບ່ອນຊຸມຊົນ ໃສ່ໜ້າກາກອະນາໄມເປັນປະຈຳເວລາອອກໄປພົບປະຄົນອື່ນ ພົກເຈວລ້າງມືເປັນເຄິ່ງໜຶ່ງຂອງຊີວິດເລີຍກໍວ່າໄດ້ເນາະ ເຈວລ້າງມືກັບໜ້າກາກອະນາໄມຫັ້ນເນາະ ຄວນປ້ອງກັນຕົວເອງເນາະ ເຮົາຕ້ອງໃຊ້ປອດເນາະໃນການຫາຍໃຈຕໍ່ໄປ ສະນັ້ນເຮົາກໍຕ້ອງຮັກປອດຂອງເຮົາ ຮັກຊີວິດຂອງເຮົາໃຫ້ຫຼາຍໆ ດ້ວຍການປ້ອງກັນບໍ່ໃຫ້ຕົວເອງຕິດເຊື້ອໄວຣັສໂຄວິດ ແລະຢ່າໃຊ້ຊີວິດດ້ວຍຄວາມປະໝາດ ຢ່າໄປບ່ອນທີ່ມີບ່ອນຊຸມຊົນແອອັດ บ่ตั้งວົງເຫຼົ້າວົງເບຍເນາະ ແລ້ວກໍບໍ່ໄປເຂດທີ່ມັນມີກຸ່ມສ່ຽງ ໃນປັດຈຸບັນກໍມີການພົບຜູ້ຕິດເຊື້ອໄວຣັສໂຄວິດແລ້ວໃນໃນ ສປປ ລາວຂອງເຮົາ ສະນັ້ນກໍຫຼີກລ່ຽງສະຖານທີ່ທີ່ວ່າບຸກຄົນທີ່ເພິ່ນຕິດເຊື້ອເນາະ ບໍ່ຄວນໄປສະຖານທີ່ທີ່ເພິ່ນຕິດເຊື້ອ ແລ້ວກໍຕິดตามข่าวสารຈາກພາກລັດ ແລະກໍກະຊວງສາທາລະນະສຸກເນາະ ເວລາເພິ່ນປະກາດມາເລື່ອງການປ້ອງກັນ ເລື່ອງຂໍ້ມູນຂ່າວສານວ່າຜູ້ຕິດເຊື້ອໄປໝ່ອງໃດແດ່ ຄວນຫຼີກລ່ຽງ ເຮົາກໍຄວນຫຼີກລ່ຽງ ທາງທີ່ດີຢູ່ບ້ານຂອງເຮົາດີທີ່ສຸດເນາະ ຝາກໄວ້ສຳລັບທຸກຄົນທີ່ເບິ່ງຄລິບນີ້ຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະ ກໍໃຫ້ພາກັນຮັກສາສຸຂະພາບເພື່ອປ້ອງກັນໂຄວິດ ສຳລັບຄົນທີ່ປະສາດກຳລັງຊິແດກເນາະວ່າກູເປັນແລ້ວວ່າໂອ້ຍກູຄືໄອຄືເຈັບຄໍແທ້ເນາະ ກໍຄືໃຫ້ກິນນ້ຳຫຼາຍໆ ເມື່ອຮູ້ສຶກວ່າໄອຫຼືວ່າຄັນຄໍໃຫ້ກິນນ້ຳຫຼາຍໆເລີຍ ຫຼືວ່າກິນນ້ຳຮ້ອນບີບບັກນາວໃສ່ ຫຼືຊິໄດ້ນ້ຳເຜິ້ງກໍວ່າໄປເນາະ ໃຫ້ກິນເປັນປະຈຳ ໃຫ້ກິນທຸກຄັ້ງທີ່ຮູ້ສຶກຄໍແຫ້ງເນາະ ເມື່ອເຮົາກິນນ້ຳຫຼືກິນອ່າອີ່ຫຍັງຮ້ອນໆນີ້ເສຍ ມັນກໍຈະໄປຊຳລະ ເຂົາເອີ້ນວ່າມັນຈະໄປຊຳລະລ້າງເອົາເຊື້ອໂຄວິດທີ່ຕິດຢູ່ຄໍຂອງເຮົາລົງໄປຫາກະເພາະ ແລະກົດໃນກະເພາະກໍຊິເປັນຕົວຂ້າມັນເນາະ ເພື່ອປ້ອງກັນບໍ່ໃຫ້ມັນເຂົ້າໄປໃນປອດ ກໍຄືກິນນ້ຳລົງໄປລ້າງມັນລົງໄປໃຫ້ກະເພາະຂ້າມັນເນາະ ກໍຂໍຂອບໃຈສຳລັບຄົນທີ່ຮັບຊົມຄລິບນີ້ຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ແລະກໍກົດກະດິ່ງຕິດຕາມເດີ້ ຂໍຂອບໃຈ.